เสริมหน้าอกแบบ SubFascial คือเป็นการทำเหนือหรือบนกล้ามเนื้อ แต่ว่าก็ยังมีอยู่ใต้เยื่อหุ้มกล้ามเนื้อนะมันก็ยังทำให้มีความเป็นธรรมชาติอยู่นะครับ SubFascial เนี่ยมันก็ดีกว่าการทำเหนือกล้ามเนื้อแบบ 100% แบบ subglandular นะครับก็คือมันยังมีเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อคุมทำให้ดู slope แล้วก็เป็นธรรมชาติได้มากกว่า แต่อย่างไรก็ตามในคนที่ผอมมากๆ เนื้อน้อยมากๆเนี่ยมันก็อาจจะยังเห็นเป็นขอบเป็นริ้วได้อยู่นะครับเสริมหน้าอกใต้กล้ามเนื้ออาจจะยังเหมาะกับคนที่ผอมมากๆ เนื้อน้อยมากๆอยู่นะครับ ข้อดีของเสริมหน้าอกแบบเหนือกล้ามเนื้อเนี่ยก็คือว่ามันอยู่ในการเสริมหน้าอกแบบสมัยใหม่ เรียกว่าเทคนิค tissue preservative ก็คือเราจะมีการตัดกล้ามเนื้อน้อยกว่าการที่เราไม่ตัดกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อแรงของกล้ามเนื้อ แล้วก็การโดนเส้นเลือดเส้นประสาทเนี่ยน้อยกว่านะครับ ก็การที่เสริมหน้าอกเหนือกล้ามเนื้อเนี่ยก็เป็นที่นิยมในคนที่เนื้อมีความหนาเพียงพอนะครับ เนื้อหนามากหรือหนาน้อยเนี่ยมันไม่ใช่ขึ้นกับตัว CC ของเนื้อนมที่มี แต่มันขึ้นกับชั้นผิวหนังด้านบนและด้านใน ซึ่งหมอจะต้องมีการคำนวณให้ดี แล้วก็มาประเมินกับคนไข้ว่าเราพอหรือไม่พอ ซึ่งถ้าเนื้อไม่พออาจจะต้องมีการ ฉีดไขมันเติมหรือว่าไปเพิ่มน้ำหนักอย่างไรเนี่ยเราก็ต้องมาปรึกษากับหมอเพราะแต่ละคนมีปัญหาไม่เหมือนกันนะครับ